ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่ เช้านี้เรามาเติมพลังบวกให้กับคุณ เพื่อให้วันนี้ของคุณ เต็มไปด้วยพลังบวกและความมั่นใจ แค่เปิดใจรับพลังบวก และปล่อยให้คำยืนยันนี้ ซึมซับเข้าไปในตัวคุณ วันนี้ฉันเลือกให้ชีวิตของฉัน เต็มไปด้วยความสุข และความมั่นใจ ฉันโอบอุ้มหัวใจตัวเอง ด้วยความรัก และความเมตตา ฉันปล่อยทุกความกังวล และสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป วันนี้ฉันเปิดใจ รับโอกาสใหม่ๆ และสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามา ฉันเต็มใจเรียนรู้ เติบโต และกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ทุกความคิดเชิงบวกที่ฉันมี คือพลัง ที่สร้างชีวิตที่ฉันรัก ฉันเชื่อในศักยภาพของตัวเอง และมั่นใจในทุกการกระทำ ทุกความท้าทายคือบทเรียน และฉันพร้อมเรียนรู้จากมัน ฉันเลือกที่จะมองโลกด้วยความหวัง และความเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ เพราะทุกสิ่งที่ฉันจะทำในวันนี้ ฉันจะทำด้วยความตั้งใจ และเต็มไปด้วยความรัก ฉันมีความเข้มแข็ง และพร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ วันนี้ฉันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันคู่ควรกับความรัก ความเข้าใจ ทุกความสัมพันธ์ช่วยให้ฉันเติบโต และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันสื่อสารอย่างจริงใจ และชัดเจน และรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ความรักในชีวิตฉัน เต็มไปด้วยความสุข ความเมตตา และความอบอุ่น ทุกความสัมพันธ์ในวันนี้ สร้างพลังและความสมดุลให้ชีวิตฉัน ฉันปล่อยความกลัว ความกังวล และความเครียดออกไป ฉันเลือกโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง และมีความสุข ฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ว่าทุกความผิดพลาดที่ผ่านมาคือบทเรียน และทุกบทเรียนที่ผ่านมา คือโอกาสให้ฉันเติบโต ฉันยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และใช้มันเป็นพลัง ในการก้าวต่อไป ทุกสิ่งที่ฉันเลือกคิด คือการสร้างชีวิตที่ฉันรัก ฉันมั่นคง และกล้าพร้อมเผชิญกับทุกสิ่ง ด้วยความมั่นใจ ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่ง และโอกาสใหม่ๆ ทุกการกระทำของฉัน นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคง ฉันเต็มใจรับสิ่งดีๆ และเชื่อว่าความสำเร็จ คู่ควรกับฉัน ฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งด้วยความคิด การกระทำ และความตั้งใจ ฉันให้ความสำคัญกับทุกความสำเร็จ แม้จะเป็นเพียงความสำเร็จเล็กๆ ก็คือรากฐานของความสุข และความมั่นคง ฉันพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจ วันนี้ฉันเลือกสดใส มีพลัง และเปิดรับสิ่งดีๆ ฉันขอบคุณชีวิต ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณหัวใจ และทุกโอกาส ที่ได้สร้างวันนี้ ที่ดีที่สุดให้ตัวเอง และฉันเปิดใจรับความรัก ความสำเร็จ และความสุข ทุกวันคือโอกาสใหม่ และวันนี้ฉันเลือกที่จะโอบกอดมัน ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข ฉันพร้อม พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยพลังบวก ความมั่นใจ และความรักในตัวเอง ฉันสัญญากับตัวเอง ว่าวันนี้ฉันจะสร้างชีวิตที่ดีที่สุด ให้ตัวฉันเอง และฉันก็เต็มใจที่จะเรียนรู้ไปกับมัน ขอให้วันนี้คุณมีแต่พลังงานดีๆรอบตัว และสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ในทุกลมหายใจ ขอให้พลังบวกทั้งหมดนี้ ช่วยเติมเต็มหัวใจคุณ และช่วยให้คุณได้สร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ในทุกลมหายใจ สวัสดีค่ะ